แล้วอ่ะความความฝันของผมตั้งแต่เด็กอ่ะคือมีหลายอย่างที่อยากทำมากหลายอาชีพมากแบบเป็นนักวิทยาศาสตร์
อืม ฮะ
นักออกแบบนักกีฬาต่างๆหนึ่งในนั้นไม่มีนักแสดงเลยครับ
อ่า ไม่มีอยู่ใน list ของเราเลยเหรอ
ไม่ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
ขอบคุณครับ
<laughs>
อันนี้คือ
ยังไงต่อ
เอาใช่ใช่ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็แล้วก็คือเราก็เรียนไปเรียนไปแล้วก็มีทีมงานเนี่ยแหละครับมาเห็นว่าเออเราก็ทำกิจกรรมของคณะหรือว่าเราก็ทำอะไรต่างๆก็เลยชักชวนมาเราก็เลยแบบตอนแรกเราก็ไม่เชื่อว่าเราจะทำได้หรือเปล่าแต่เขาเห็นอะไรในบางอย่างในตัวเราเราก็เลย
เราต่อเราต่อ อ่ะประมาณนี้ อ่ะ ค่ะ อืม เห็นแววเห็นแววอ่ะ
ทำมา
ค่ะ
เรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ก็ก็สนุกแล้วก็ได้ทำอะไรหลายอย่างมากๆครับก็รู้สึกว่าเออก็เลือกถูกแล้วครับผม
เนาะ อืมแล้วทางหยินล่ะคะ
เอ่อ
จริงๆเป็น bucket list เราไหมนักแสดงหรือไม่ใช่เลย
ตอนเด็กๆแล้วกันครับมั่วๆตอนเด็กๆเลยโม้เพื่อนไปเรื่อยครับแต่ว่าก็ไม่ไม่ได้มีความคิดจริงๆเพราะว่าพอพอถ้าเกิดเอาคิดจริงจังก็
อ่า
ไม่ไม่เลยครับทำ คิดจะเป็นวิศวะคอมครับใช่ตอนแรก
อืม
ก็แต่ว่า ก็มันก็มีโอกาสผู้จัดการมาเจอก็เลยได้ลองครับ แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะอยู่นานขนาดนี้ด้วยนะฮะแต่ว่าบังเอิญบังเอิญเนี่ย
ก็ ยังไงคะ
ได้เจอแฟนๆที่น่ารักแบบนี้ผมก็เลยแบบ
นี่
ก็เลยเอ้ยมันก็อยู่ต่อไปเรื่อยๆก็มีความสุขดีจังอะไรอย่างเงี้ย
เออบางคนเราก็เจอคนที่แบบน่ารักรักเรา
ไม่ใช่เพราะว่าสาวสวยพวกนี้นะครับเนี่ย
เออ โอ้ปากหวานแวะปากหวานเนอะ
นี่ ไม่ได้แค่สวยแค่หน้านะผมดูสวยด้วย
เออแล้วทำไมผมเขาสวยผมเขาใช้อะไรคะ
ใช้ใช้อะไรมาครับเนี่ย
นี่
นี่อยู่กันยาว
แน่